สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ กลไกสำคัญภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อช่วยให้ประชาชนได้รับบริการอย่างมีประสิทธิภาพด้วยความมั่นใจ เป็นเวลากว่า สอง ทศวรรษแล้วที่สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ทำหน้าที่เป็นช่องทางหลักในการดูแลประชาชน ผ่านการให้ข้อมูลและคำแนะนำในการใช้สิทธิประโยชน์และรับบริการต่างๆ ตลอดจนการให้ความช่วยเหลือ ประสานส่งต่อเพื่อรับการรักษา รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา รวมถึงการคุ้มครองสิทธิประชาชน ให้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุข ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่คุ้นเคยกันในชื่อสิทธิบัตรทอง หรือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ยกระดับเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนและผู้ให้บริการ ได้แก่ การนำระบบ Customer Relation Management ที่ทันสมัยมาใช้ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อช่องทางการให้บริการได้ทุกช่องทาง ทั้ง ไลน์ Official Facebook Email เว็บบอร์ด เว็บพันทิป Live Chat และ Traffy Fondue เพื่อการรับเรื่องได้อย่างรวดเร็วในทันที การให้บริการสอบถามข้อมูลผ่านช่องทางระบบตอบรับอัตโนมัติ เพิ่มช่องทางให้บริการกับประชาชนที่เดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง โดยเปิดเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพิ่มการประสานเตียงผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน และติดตามการรอคิวทำเส้นฟอกไต การร่วมกับศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือ ที ที อาร์ เอส เพิ่มช่องทางช่วยเหลือและคุ้มครองสิทธิสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน การโทรแนะนำสิทธิประโยชน์ต่างๆ ตามกลุ่มวัย เช่น การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก การตรวจคัดกรองเบาหวาน แนะนำการลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการ แนะนำบริการตรวจคัดกรอง ยีนกลายพันธุ์มะเร็งเต้านม บริการเชิงรุกเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ ประชาสัมพันธ์ช่องทางการสื่อสารให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ และสร้างเสริมการมีส่วนร่วมในชุมชน ผ่านโครงการขยายกลไกการคุ้มครองสิทธิประกันสุขภาพของส่วนกลางและเขต หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ Contact Center และจิตอาสาสัญจร การจัดตั้ง Provider Call Center เพื่อให้บริการข้อมูล ตอบคำถาม อำนวยความสะดวก และให้ความช่วยเหลือหน่วยบริการในเรื่องการชดเชยค่าบริการ และการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และจากผลสำรวจความพึงพอใจผู้ใช้บริการสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ พบว่า คะแนนความพึงพอใจรวมอยู่ที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้รับการรับรองมาตรฐาน และมีผลงานเด่นจนเป็นที่ยอมรับดังนี้ การรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่ แปดสองเก้าห้า หนึ่ง ระบบการจัดการศูนย์ติดต่อลูกค้า จากสถาบันรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐแห่งแรกที่ได้รับใบรับรองนี้ ได้รับเกียรติบัตรศูนย์รับเรื่องและแก้ไขปัญหาให้กับผู้บริโภคระดับดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลหน่วยงานระดับดีเด่นในการใช้แพลตฟอร์ม Traffy Fondue เพื่อบริการประชาชน จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ รางวัล ที ที อาร์ เอส โอ เค เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนบริการถ่ายทอดการสื่อสารดีเด่น ของศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย จากศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคยอดเยี่ยม จากคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สปสช มุ่งมั่นยกระดับการให้บริการของสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ให้เป็นช่องทางช่วยเหลือประชาชนที่ดีมากยิ่งขึ้น สู่ Smart Contact Center หนึ่งสามสามศูนย์ คุ้มครองสิทธิด้านการรักษาพยาบาลแก่ประชาชน เพื่อขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไทย ให้มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไป